ดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าสำหรับมังคุดท่านใดที่ยังไม่ออกดอกนะครับ พี่น้องครับอ่าสวนของผมก็มีมาลักษณะเช่นนี้ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงไข่ พร้อมที่จะบานได้อีกไม่กี่วันแล้วเอาบางท่านก็ถามว่าเอาแล้วใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนี่ครับผมใช้นี่ครับนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับอ่าสำหรับผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ สิบสามศูนย์สี่สิบหก นี่แหละครับอ้าวท่านก็ไปจัดซะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดอกมังคุดนะครับอ่าไม่ใช่แต่มังคุดอย่างเดียวนะครับ ไม้ผลทั่วๆไปเลยครับทุเรียนมังคุดสำหรับทางภาคตะวันออกก็เน้นไปอยู่ทาง ทุเรียนกับมังคุดนะครับทางภาคอีสานก็มีทุกๆอย่างนะครับพืชสำหรับพืชก็อย่างที่บอกเนี่ยครับที่สวนผมจัดสูตรนี้ไปเลยครับ ตอนนี้ ออกมาเยอะแล้วนะครับอ่าแล้วทีนี้รุ่นกำลังพนมมือออกมาก็เพียบเลยครับอยู่ต่ำๆเองครับถึงพื้นเลยครับ โอ้โหถึงพื้นเลยเนาะ